น้ำคือชีวิต น้ำสะอาดคือปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี เทศบาลตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ได้ดำเนินโครงการน้ำประปา เพื่อให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อย่างทั่วถึง วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับโครงการนี้ ตั้งแต่กระบวนการผลิต แหล่งน้ำดิบ ปัญหา และประโยชน์ของโครงการน้ำประปานี้กันค่ะ เดิมทีเทศบาลตำบลโพนสา มีสถานีผลิตน้ำประปาเพียงหนึ่งแห่ง ให้บริการ 6 ชุมชน รวมกว่า 1,177 ครัวเรือน หรือ 3,639 คน แต่เมื่อประชากรเพิ่มขึ้น ระบบประปาเดิมเริ่มไม่เพียงพอ ทำให้หลายครัวเรือนต้องเผชิญกับปัญหาน้ำไม่ไหล หรือไม่เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน แหล่งน้ำดิบหลักของเทศบาลตำบลโพนสา คือแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของภาคอีสาน น้ำจากแม่น้ำโขงจะถูกสูบขึ้นมาผ่านบ่อพักน้ำดิบ ก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำประปา เราจะทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำดิบเบื้องต้น ก่อนเข้าสู่ระบบ หากพบว่าน้ำมีตะกอนสูง จะต้องปรับปริมาณสารตกตะกอนให้เหมาะสม เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน เทศบาลตำบลโพนสา จึงจัดทำโครงการก่อสร้างสถานีผลิตน้ำประปาแห่งที่ 2 ณ ชุมชนสันติธรรมหมู่ที่ 1 ซึ่งจะให้บริการหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 9 ทำให้ประชาชนเข้าถึงน้ำสะอาดมากขึ้น น้ำที่ผลิตจากสถานีประปาแห่งใหม่ ได้ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอ ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าสะอาดและปลอดภัยสำหรับการอุปโภคบริโภค นอกจากนี้เทศบาลยังจัดโครงการน้ำดื่มสะอาดฟรี ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ กระบวนการผลิตน้ำประปามี 6 ขั้นตอน ได้แก่ การสูบน้ำดิบ การตกตะกอน การกรอง การฆ่าเชื้อโรค การตรวจสอบคุณภาพน้ำ และการจ่ายน้ำให้ประชาชน ขั้นตอนการผลิตน้ำประปาเริ่มจาก เครื่องสูบน้ำแรงดันต่ำจะทำการสูบน้ำดิบจากแม่น้ำโขงเข้าสู่ถังกรอง จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำดิบไปตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพของน้ำดิบ จากนั้นจะมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบด้วยการเติมสารส้ม และคลอรีนลงไปในน้ำเพื่อช่วยให้การตกตะกอนที่ดีขึ้น การเติมสารส้ม บ่อสารส้มมีขนาดประมาณ 820 ตารางเซนติเมตร จะใช้สารส้มจำนวน 6 กิโลกรัมมาผสมกับน้ำ และเปิดสารส้มจากบ่อไปผสมกับน้ำดิบ ในปริมาณ 1 ต่อ 1 ลิตรต่อนาทีในช่วงฤดูร้อน และเปิดสารส้มจากบ่อไปผสมกับน้ำดิบในปริมาณ 2.5 ลิตรต่อนาทีในช่วงฤดูฝน การเติมคลอรีน ถังคลอรีนมีขนาด 100 ลิตร จะใช้คลอรีนจำนวน 1 กิโลกรัมมาผสมกับน้ำ และเปิดคลอรีนจากถังไปผสมกับน้ำดิบในปริมาณ 400 มิลลิลิตรต่อนาที จากนั้นน้ำจะไหลเข้าสู่ถังกวน น้ำจะไหลอยู่ในถังกวนในระยะเวลาหนึ่ง หรือประมาณ 18 นาที ต่อระยะทางของถังกวน 9.20 เมตร ก่อนที่จะไหลเข้าสู่ถังตกตะกอน ซึ่งตะกอนจะตกลงสู่ก้นถังตกตะกอนเพื่อรอการระบายออก ส่วนน้ำใสด้านบนจะไหลต่อไปที่ถังกรอง เข้าสู่ขั้นตอนการกรองด้วยทรายกรอง ในถังกรองจะมีทรายกรองและสารกรองต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อทำให้น้ำมีความใสสะอาดที่แท้จริง น้ำที่ไหลออกจากถังกรองจะไหลต่อเข้าถังน้ำใส ขั้นตอนนี้จะทำการเติมคลอรีนลงไปในอัตราส่วนที่เหมาะสมเพื่อฆ่าเชื้อโรค การเติมคลอรีนใช้ถังคลอรีนขนาด 200 ลิตร จะใช้คลอรีนจำนวน 2 กิโลกรัมมาผสมกับน้ำ และเปิดคลอรีนจากถังไปผสมกับน้ำในถังน้ำใส ในปริมาณ 500 มิลลิลิตรต่อนาที จากนั้นเทศบาลตำบลโพนสา จะมีการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำประปา ด้วยเครื่องตรวจติดตามคุณภาพน้ำประปาแบบเรียลไทม์ เครื่องจะทำการตรวจวิเคราะห์น้ำประปาจำนวน 4 พารามิเตอร์ ได้แก่ 1. ค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่าง 2. ค่า TDS สารแขวนลอยในน้ำ หรือเกลือและแร่ธาตุต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มค่าการนำไฟฟ้า 3. ค่าความขุ่นของน้ำประปา 4. ปริมาณคลอรีนคงเหลือในน้ำ และจะตรวจเฝ้าระวังคุณภาพน้ำประปา ด้วยชุดทดสอบภาคสนาม Test Kit ได้แก่ 1. คลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำ อ31 ของกรมอนามัย 2. โคลิฟอร์มแบคทีเรีย อ11 ของกรมอนามัย ซึ่งจะเฝ้าระวังตรวจสอบคุณภาพทุกวันที่มีระบบผลิตน้ำประปา และจะตรวจเฝ้าระวังคุณภาพน้ำประปาทุกสัปดาห์ที่บ้านผู้ใช้น้ำ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำประปาที่ให้บริการแก่ประชาชนจะไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อน จากนั้นจะสูบน้ำขึ้นหอถังสูง เพื่อจ่ายเข้าระบบท่อเมนประปา พร้อมให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงการประกวดน้ำประปาสะอาดดื่มได้ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปี 2567 ระยะที่ 2 รับโล่ประกาศกิตติคุณและเงินรางวัล 50,000 บาท มอบรางวัลโดย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย วันที่ 30 สิงหาคม 2567
กองประปาเทศบาลตำบลโพนสา มีบุคลากรที่พร้อมให้บริการอย่างครบถ้วน ทั้งฝ่ายผลิต ฝ่ายซ่อมบำรุง ฝ่ายจัดเก็บรายได้ ฝ่ายการเงินและบัญชี ฝ่ายธุรการ และการให้บริการทั่วไป เราดำเนินงานด้วยมาตรฐานสูงสุด จนได้รับรางวัลน้ำประปาสะอาดดื่มได้ ระยะที่ 2 ซึ่งเป็นเครื่องมือยืนยันถึงคุณภาพของเรา หากมีการซ่อมบำรุงในระบบผลิตน้ำประปา เราจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 5 วัน เพื่อให้สำรองน้ำไว้ใช้อย่างเพียงพอ พร้อมทั้งจัดบริการรถน้ำให้ประชาชนได้มีน้ำได้ใช้อย่างทั่วถึง เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้ทุกครัวเรือนได้รับน้ำสะอาดมีคุณภาพและเพียงพอต่อการใช้งาน เทศบาลตำบลโพนสา เดินหน้าพัฒนาโครงการน้ำประปา เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะน้ำสะอาดคือคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
เทศบาลตำบลโพนสาให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลสา และด้วยนโยบายของกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริม และพร้อมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ท่านนายอำเภอท่าบ่อ ได้มอบหมายนโยบายให้กับทางท้องถิ่น คือทางเทศบาลตำบลโพนสาของเรา ได้มีการผลิตน้ำประปาดื่มได้ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องน้ำประปาสะอาดดื่มได้นั้น เทศบาลตำบลสาเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับคนทำงานท้องถิ่น เราได้พัฒนาระบบประปาให้มีมาตรฐานสะอาดปลอดภัย พร้อมดื่ม และกำลังขยายการบริการให้ครอบคลุมทั้งเขตพื้นที่ทั้งตำบลในพื้นที่ของเรา ซึ่งณปัจจุบันนี้เทศบาลตำบลสาได้ทำการศึกษาและทำการทดลองพร้อมด้วยจะทำการต่อยอด จากการผลิตน้ำประปาสะอาดดื่มได้ โดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่จะนำเข้ามาใช้ ก็คือระบบ Reverse Osmosis หรือว่าระบบ RO และก็ระบบของ Ultra Filtration ก็คือระบบ UF เพื่อนำมาใช้ ให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจ และเข้าถึงน้ำสะอาด อย่างทั่วถึงบริการอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ซึ่งเทศบาลตำบลโพนสาของเรา ได้มีความมุ่งมั่นที่จะบริการประปาให้ดีที่สุด สำหรับพี่น้องประชาชนและในชุมชนของเรา ซึ่งระบบการผลิตแบบสมัยใหม่นั้น เขาเรียกว่ามาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ไม่ว่าระบบของ UF Ultra Filtration เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งเราทำการศึกษาและเป็นการมอบหมายให้กับกองประปาเทศบาลของเราได้มีการ ศึกษา ทำความเข้าใจว่าระบบใหม่ที่เราจะนำมาใช้ในการต่อยอด ในเรื่องของการผลิตน้ำประปา Ultra Filtration เนี่ยคือเป็นระบบ การดักกรอง ซึ่งมีความละเอียดสูงมาก สามารถกำจัดไวรัสเชื้อโรคได้ด้วย ซึ่งประโยชน์หลักของ การผลิตน้ำประปาที่สะอาดปลอดภัย ลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคนั้น ประโยชน์ก็คือคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และการนำใช้ระบบของ UF ก็ดี เราจะใช้สำหรับกรองน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดหรือน้ำประปาก่อนเข้าสู่ระบบ RO ซึ่งเทศบาลตำบลสาของเรา กำลังเร่ง ต่อยอด เรา เชื่อมั่นว่าท้องถิ่นมีความสามารถที่ดำเนินการได้ อยู่ที่ว่าเราให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชน และเทศบาลตำบลสา ก็พร้อมที่จะเป็นหนึ่งในหน่วยงานของท้องถิ่นของเรา ที่จะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังกับน้ำประปาสะอาดดื่มได้ครับ
ชลประทานก้าวหน้า พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างเศรษฐกิจชุมชน เพิ่มจุดเที่ยวชมริมโขง เชื่อมโยงการค้าชายแดน พัฒนาแผนอยู่ดีมีสุข สาธารณสุขทันสมัย โพนสาก้าวหน้า